ได้เป็นที่เรียบร้อยทุกคน นี่หลังเลิกงานเนาะ มื้อนี้เราแบบ ย่าง นี่แบบย่างเมือห้องแล้วก็แบบเห็นเขาเข็นรถเข็นมาขาย เขาบอกว่าซื้อช่วยหน่อย นี่ก็เลยซื้อให้ทุกคน อยากกินมากเลย เงินเหลือยี่สิบบาท <laughs> ทั้งเดือนนี้เหลือยี่สิบบาทก็ซื้อเลย อืม อันนี้คือ ไม่รู้ว่าลูกอะไรนะ อ่า แม่ค้าผสมมา เขาแบบผ่าผ่าผ่าผสมให้เรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็ เขาก็ใส่เป็นถุงเนาะทุกคน อันนี้นิกรู้ว่ามันคือแตงโม แต่ว่าอันนี้น่าจะไม่ใช่นะ น่าจะบ่แม่นแตงโม <laughs> เว้าลาวอีกแล้ว <laughs> คอมเมนต์นั้นบอกว่า พูดไทยให้จบ <laughs> ให้จบคลิปหน่อย <laughs> นี่มันจะชอบแบบ ออกลาวนะ ดูไหมนี่ มันไม่ใช่ ไม่ใช่แตงนะทุกคน ถ้ามันแตงมันจะไม่กรอบ แต่ว่านี่มันกรอบมาก ไม่ใช่แตง ถ้าเป็นไข่ แบบแตงมันจะเวลาเราเคี้ยวมันไม่กรอบหรือเปล่า อันนี้กรอบมาก อืม กรอบมาก แล้วก็หวาน หวานกว่าแตงโมอีก มันคืออะไร อืม มัน หวานคนละแบบนะ มันไม่หวานแบบ อันนี้มันหวานเหมือนหวานมาก แต่แตงโมมันหวานแบบเหมือน หวานมีหวานกลิ่นหอมเหมือนแตงโมแต่อันนี้มันหวานแบบ หวานมากๆแล้วก็มีกลิ่นแบบ เนี่ยเหมือนกลิ่นอะไรไม่ใช่แตง ทุกคน นิกจะมาถามทุกคนว่า ในชีวิตทุกคนที่ ใช้แบบ ใช้ใช้ชีวิตประจำวัน เคยมีอะไรที่ทำแบบผิดพลาดไหม ผิดพลาดแบบอันนี้ไหม แบบว่า อะไรก็ตามที่เราเสียดายมันมากๆ เราผิดพลาด เคยไหม บางคนก็เจอเยอะนะบางคนก็ไม่ได้เจอเลยด้วย ใช่ บางคนเกิดมาก็ไม่เคยผิดพลาดเลย แต่นิกกล้าบอกเลยมีแต่เยอะ อย่าให้พูดถึงเรื่องเรื่องผิดพลาด พูดแล้วจะเล่าไม่หมด ทำ ทำงานทุกวันมันต้องมีทุกวันละ ไม่ใช่เราหรอกทุกคนนะ มีเรื่องหนึ่งก็เรื่องหนึ่ง ถ้าสามารถมองข้ามมันได้ อืม <laughs> อันนี้คือกินกับ กินกับเม็ดแตงโมนะ ทำใจยอมรับความจริง รู้ไหมตอนเด็กๆอะอยากโตมาก พอโตแล้วก็อยากเป็นเด็ก <laughs> เป็นเหมือนกันนะ ตอนเด็กๆอะเมื่อไหร่ฉันจะโต เมื่อไหร่อะเมื่อไหร่จะโตอะ จะได้ไปไหนมาไหนเหมือนคนอื่นบ้าง พอโตพอโตขึ้นมาแล้วอะ อืมเสียดายนะตอนยังเด็กแบบ เล่นไม่เต็มที่ ตอนยัง ตอนยังเด็กมากอะเล่นไม่เต็มที่เลย ไปเล่นกับเพื่อนอย่างเงี้ย ตื่นนอนมากินข้าว กินข้าวเสร็จแล้วก็นอน ไม่ต้องทำอะไรเนาะ ตอนยังเด็กอะ มีแต่พ่อแม่ทำ พอโตมาอืม ไม่อยากจะพูดเลย โตมา มีแต่น้ำเลยทีนี้ ไปจะไปอาบน้ำแล้วก็นอนแล้วนะบ๊ายบาย อืม